สวัสดีครับท่านชาวลัคนาราศี เมถุนครับ สำหรับเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้นะครับมาดูกันซิว่าการโคจรของดวงดาวนั้นเนี่ยจะทำอิทธิพลดีร้ายประการใดต่อชาว ลัคนา ราศีเมถุนนะครับต่อลัคนาเกิดท่านบ้าง ในเดือนนี้นะครับเรียกว่าอารมณ์ส่วนตัวท่านได้มีความแจ่มใสกว่าเดือนที่ผ่านมานะกว่าเดือนตุลานะครับเรียกว่าโล่งขึ้นสภาวะอารมณ์ของตัวเองนะหมายถึงว่าอยู่ๆก็มีความปั่นป่วนเนี่ยเดือนนี้มันสงบลงแล้วมันดีขึ้น แต่ดันมาหนักเรื่องงานนะครับเพราะเนื่องจากว่า งานของท่านเนี่ยมันจะถูกอะไรเข้ามาบั่นทอนขัดจังหวะกัดเซาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านเนื้องานทางด้านทรัพยากรบางคนก็เกี่ยวกับทางด้านการลงทุนตัวสินค้าหรือไม่ก็ คู่ค้าต่างๆเนี่ยมันเข้ามามีความรู้สึกว่าทำให้ท่านเนี่ย ต้องแก้ไขสถานการณ์นะครับ และ ดาวประจำตัวท่านเนี่ย ก็โคจรเข้ามายังภพอริดังนั้นเนี่ยมันต้อง แก้ไขปัญหาต่างๆโดยใช้ สรรพกำลังนะครับสติปัญญาประสบการณ์ทั้งหมดเลยนะครับ เข้ามาแก้ไข นอกจากเรื่องงานยังไม่พอบางทียังมีเรื่องครอบครัวนะครับ ญาติพี่น้องอะไรเนี่ยเข้ามา เขาเรียกว่าอย่าเรียกว่าสร้างปัญหาเลยเขาเรียกว่ามีปัญหานะครับ บางทีเขาไม่ได้สร้างเองบางทีมันมีปัญหาที่เราจะต้องมา ขบคิดลงมือแก้ไขที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับในเดือนนี้แต่ท่านไม่ได้สิ้นไร้ไม้ต่อนะครับ ดาวพระพฤหัสเนี่ยยังทรงพลังอยู่นะครับในเดือนนี้ก็ เรียกว่าฉายแสงเต็มที่ถึงแม้ว่าเดินไม่ปกติเท่าไหร่นะครับท่านก็ยังมี เขาเรียกว่า ตัวช่วยบางคนในองค์กรก็จะมีแบ็ค นะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ยังพอที่จะปรึกษาหารือได้แต่ท่านต้องเข้าไปปรึกษาหารือนะครับดาวพระพฤหัสในเดือนนี้ไม่ได้กระโจนลงมาผลักดันท่านเต็มที่หรือบางคนเนี่ยอยู่ในวงการทำมาค้าขายหรืออะไรเนี่ยติดขัดต่างๆเนี่ยก็เข้าไปหาพวกขาเก่าๆพวกควบคุม ตลาดใหญ่ๆที่มี อิทธิพล ในการที่จะขับเคลื่อนในบางตัวได้เนี่ยก็จะแก้ปัญหาให้ท่านได้นะครับแต่ท่านต้องเป็นฝ่ายรุกเข้าไปนะครับ ในเดือนนี้เรียกว่าถือว่าเป็นเดือนที่ ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยใช้ทุกกระบวนท่าเลยในการแก้ไขปัญหาเรื่องงานนะครับ มาดูทางด้านการเงินการเงินก็ต้องขอให้ระมัดระวังด้วยในเดือนนี้สำหรับคนที่ทำมาค้าขายเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วเนี่ย รู้สึกว่ายอดขายท่านจะไม่แน่นอนรายได้ท่านจะไม่แน่นอนครับต้องระมัดระวังสำหรับ คนที่กินเงินเดือนเนี่ยรายได้มันตายตัวแต่ว่ามีรายจ่ายเพิ่ม อาจจะเป็นรายจ่ายทางด้านสุขภาพตัวท่าน สุขภาพทางด้านบุตรหลานนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับมันเข้ามาอีลุกจุกจิก นะครับก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายอยู่พอสมควรนะครับในเดือนนี้ มาดูทางด้านความรักความรักยังพอเข้าท่านิดนึงคือเรียกว่าคู่ครองคนรักในที่คบหากันอยู่นะไม่ว่าจะเป็นอย่างเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยก็แล้วแต่นะครับ ยังพอช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ แต่บางคนเนี่ยอาจจะเป็นการรักทิ้งร้างไปนานก็บางครั้งคนรักเก่าอาจจะกลับเข้ามาหรือท่านกำลังทบทวนนะครับ ว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะขยับ ให้มันมีความแน่นแฟ้นมากขึ้นก็เป็นได้นะครับในเดือนนี้ เอาละครับชาวลัคนาราศีเมถุนถือว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ ต้องเข้มแข็งอดทนแล้วก็ต่อสู้ใช้ทุกๆอย่างนะครับ อย่าเพิ่งถอดใจ ทำให้งานการที่มันสำเร็จนะครับแก้ปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินให้มันสำเร็จนะครับและ ในเดือนต่อไปเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับ แล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องสวัสดีครับ